สวัสดีค่ะธีรชลีจากทางบลจ.วันค่ะ วันนี้บลจ.วันของเราขอแนะนำกองทุนหุ้นเติบโตจากทั่วโลก ที่อัดแน่นไปด้วยบริษัทที่มีศักยภาพการเติบโตโดดเด่นไม่ซ้ำใครในระยะยาว ภายใต้การบริหารจัดการจากทีมผู้จัดการกองทุนระดับโลกอย่าง Baillie Gifford ใน 2 กลยุทธ์ 2 สไตล์การลงทุนที่แตกต่างกัน เรามาเริ่มกันที่กลยุทธ์แรกกันเลยดีกว่านะคะ ในกองทุนเปิด One Ultimate Global Growth หรือเรียกสั้นๆว่า One UGG กองทุนที่รวมที่สุดของธุรกิจชั้นนำยักษ์ใหญ่ต่างๆจากทั่วโลกมาไว้ที่นี่ที่เดียวค่ะ กองทุนนี้คืออะไร กองทุนนี้เป็นกองทุนหุ้นโลก เน้นการเติบโต คือหาบริษัทที่สามารถสร้างรายได้ให้เติบโตเป็นเท่าตัวได้ใน 5-10 ปีข้างหน้า และเน้น long term คือลงทุนเสมือนว่าเป็นเจ้าของกิจการ เราจะเติบโตไปกับบริษัทนั้นๆได้อย่างแท้จริงในระยะยาวนะคะ โดยกองทุนนี้ของเราค่ะ มีนโยบายการลงทุนเป็น feeder fund ลงทุนในกองทุน Baillie Gifford Long Term Global Growth ซึ่งเป็น Active Fund เน้น Bottom Up ลงทุนกระจุกตัวในหุ้นประมาณ 30-40 บริษัท โดยกองทุนของเรามีนโยบายป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน ซึ่งโดยทางปฏิบัติแล้วเราจะมีการ hedging อยู่ที่ประมาณ 85% โดยเฉลี่ยค่ะ ซึ่งกองทุน ONE UGG นะคะก็ได้ Morningstar 5 ดาวสำหรับผลตอบแทนที่โดดเด่นมากๆในช่วงที่ผ่านมาด้วยค่ะ เรามาดูตัวอย่างการลงทุนในบริษัทต่างๆกันบ้างนะคะ ว่ากองทุนนี้มีการกระจายการลงทุนยังไงกันบ้าง ส่วนใหญ่ค่ะเป็นธุรกิจที่เป็นเจ้าของบริษัทนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีนวัตกรรมนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อยู่ล้อมรอบตัวเราในหลากหลายมิติเลย ไม่ว่าจะเป็นอย่างโมเดอร์นานะคะ ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีสำหรับวัคซีนทางเลือกต้านโควิด -19 โดยใช้เทคโนโลยี mRNA นะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการรักษาพยาบาลแบบใหม่ ซึ่งสามารถต่อยอดเป็นการรักษาเฉพาะทางอื่นๆได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น HIV โรคมะเร็ง หรือว่าโรคทางพันธุกรรมต่างๆ แล้วก็มีการลงทุนนะคะในบริษัทอย่าง Meta นะคะที่เดิมก็คือ Facebook ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เพิ่งมีการเปลี่ยนชื่อมา ปัจจุบันเขาเป็นเจ้าของโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอย่าง WhatsApp Messenger แล้วก็ Instagram นะคะ ซึ่งจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นการเน้นสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดดผ่านเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง ภายใต้แนวคิดอย่าง Metaverse นะคะ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะพบเจอกันหรือออกไปทำงานผ่านโลกเสมือนจริงได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ นอกจากนั้นก็มีการกระจายการลงทุนอยู่ใน Amazon นะคะที่เป็น e-commerce ใหญ่ที่สุดในโลก หรือว่าจะเป็นบริษัทที่ไม่เกี่ยวข้องกับ tech เลย แต่ว่ามีแบรนด์ที่แข็งแกร่งอย่าง Kering นะคะที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนมอย่าง Gucci แล้วก็แบรนด์เนมชั้นนำอื่นๆของโลกอีกเยอะแยะมากมาย หรือจะเป็นธุรกิจอย่างเหมยตวนนะคะที่เขาเป็นซูเปอร์แอปพลิเคชันของจีน ปัจจุบันนี้เป็นผู้ให้บริการ food delivery ที่ใหญ่ที่สุดในจีน ไปจนถึงการจองร้านอาหารจองที่พักแล้วก็การเดินทางต่างๆ ได้อย่างครบครัน ถ้าเรามาดูถึงผลการดำเนินงานในอดีตที่ผ่านมาของกองทุนหลักนะคะในชาร์ตสีม่วง เราจะเห็นว่ากลยุทธ์ Long Term Global Growth สามารถสร้างผลตอบแทนในระยะยาวที่ค่อนข้างโดดเด่นกว่าตลาดหุ้นในภาพรวม ซึ่งอยู่ใน bar chart สีเทาได้กว่า 2 เท่าตัวเลยทีเดียวค่ะ สำหรับกองทุนของเรานะคะอย่างในกอง ONE-UGG ในภาพการลงทุนระยะยาวก็ค่อนข้างโดดเด่นเช่นเดียวกันค่ะ นับตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมาในปี 2016 นะคะ ในช่วงเกือบๆ 5 ปีที่ผ่านมานี้ กองทุน ONE-UGG ก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ชนะตลาดหุ้นโลกกว่า 2 เท่าตัวเช่นเดียวกันค่ะ